สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Amazing ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำระบบนะครับผมในเซิร์ฟ Amazing ก็จะเป็นระบบอะไรต่างๆของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ของแก๊งนะครับผม เริ่มจากนะครับผมระบบการตรงการต่อยนะครับผมมีหมัดหยงชุนเหมือนใน FiveM นะครับ แต่ก็มันมันต้องเคาะเป็นจังหวะนะครับผมถ้าเคาะไม่เป็นจังหวะก็จะจะหลุดไปเหมือนเมื่อกี้นะครับ พอเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ให้กดตัว Y นะครับผมเขาจะมีรถอ่าตอนนี้เป็นช่วงทดสอบนะครับเขาก็จะมีรถอ่า อาร์ สามสิบห้า แจกให้ขับหนึ่งคันนะครับผมเป็นการแจกให้แบบว่าขับทดสอบระบบนะครับ ว่ามีอาการบั๊กหรืออาการหน่วงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาไปดูที่ทำงานนะครับว่ามันบั๊กหรือหน่วงอะไรหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้แอดเขาเปิดให้ให้คนในเซิร์ฟมา test ระบบทำงานว่าบั๊กหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วการหาที่ทำงานนะครับผมก็ต้องกดทับ จี พี เอส นะครับผมแล้วก็ กดกดอันแรกแล้วก็ค้นค้นหาเลยครับผมว่าจุดทำงานอะไรอยู่ใกล้อะไรยังไง มันจะมีบอกนะครับผม ว่าแบบว่าจุดทำงานนี้อยู่ห่างกี่เมตรอะไรแบบนี้นะครับผม ผมก็จะพาไปจุดปลูกข้าวนะครับผม เรื่องของ อาร์ สามสิบห้า ที่แจกณตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเปิดให้ test เฉยๆนะครับผม ตอนวันเปิดจริงมาก็ก็จะไม่มีกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าในมือถือก็สวยนะครับผม แต่ถ้าจะเป็นในคอมมันจะสวยกว่านี้อีกนะครับภาพอะ แล้วก็ ในมือถือรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเขาน่าจะเอา mod ภาพลงในเซิร์ฟด้วยหรือเปล่านะครับผม เขาน่าจะทำภาพให้สวยกว่านี้ ถ้าใครเคยเล่นในคอมนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าขนาดปรับภาพแบบเหมือนภาพเดิมๆมันเลยครับ แต่ก็ยังสวยนะครับผม พอเข้าในจุดทำงานนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่านะครับ frame rate ตกนะครับผมตกเอามากๆเลยนะครับผม เอ่อสเปคมือถือผมตอนนี้ก็ประมาณหก แรมหกนะครับผม รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมก็กระตุกเอาเรื่องครับผม ก็ถือว่าคนคนก็น้อยนะครับผมแต่ว่าพอเข้าจุดทำงาน ก็กระตุกเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงทดสอบนะครับผมแอดเขาก็น่าจะแก้นะครับผม อีกส่วนนะผมก็จะเป็นในเรื่องของแก๊งนะครับผมก็เป็นแก๊งที่ผมอยู่นะตอนนี้นะครับผมแก๊ง West Coast นะครับ จะมาสอนว่าต้องทำยังไงนะครับผมจะสอบ whitelist แก๊งอะไรยังไงนะครับผม ก็เกณฑ์ขั้นต่ำของแก๊งนะผมก็แบบว่าขอประมาณว่าขอคุยรู้เรื่องนะครับผมรับแต่ผู้ชายนะครับผมรับแต่ผู้ชาย แล้วก็อายุ สิบสี่ ขึ้นไปครับผม ถ้าอายุต่ำกว่านี้ก็ต้องคุยกับลีดนะครับผม ก็ขออนุญาตนะครับ ขอพับจอไปหน้า Discord แป๊บนึงครับ เอาแล้วผมตอนนี้ก็อยู่ในหน้า Discord เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ถ้าเข้ามานะครับผมก็ห้องเมื่อกี้จะจะเป็นห้องแรกนะครับผมที่เข้ามาแล้วจะเจอเลยนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับยศนะครับผม ให้เพื่อนๆที่เข้าดิสมาแล้วนะครับผมก็กดตรงอีโมจิเช็คถูกนะครับ แล้วก็ไปดูห้องต่อไปกันเลยนะครับผม ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องติดต่อสอบถามนะครับผม ใครนะครับผมที่ต้องการจะเข้าแก๊งแล้วไม่รู้นะครับผมว่าต้องสอบ whitelist อะไรยังไงนะครับ ก็มาห้องนี้ได้ผมมาสอบถามพวกพี่ๆที่อยู่ในดิสได้ครับ ส่วนห้องต่อไปนะผมก็จะเป็นห้องคัดคนนะครับผม พวกพี่ๆเขาก็จะมาแบบว่าทับ add แบบว่าเรียกคนที่จะสอบคนต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ และใครนะครับผมที่สนใจจะเข้าแก๊งนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ Discord เอาไว้นะครับผม ทั้งของแก๊งแล้วก็ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ห้องต่อไปเลยนะครับผมก็จะเป็นห้องที่ใช้โพสต์ภาพนะครับผม การแบบว่าเหมือนโพสต์ภาพบรรยากาศหรือการมี story อะไรต่างๆนะครับผม แล้วนะครับผมก็ห้องต่อไปครับผมก็จะเป็นห้องไฟล์นะครับ เวลาพี่เขาให้ติดตั้งหรือแบบว่าอะไรต่างๆ พี่เขาก็จะมาลงในนี้นะครับผม ส่วนห้องนี้ก็อ่าไม่ไม่น่าจะมีอะไรมากครับผม เพราะว่าน่าจะเป็น เอ ไอ พี เซิร์ฟต่างๆ ที่พี่เขาจะลงหรือเคยลงมานะครับผม อ่าแล้วถ้าเสียงเพลงรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วต่อไปนะครับผมผมก็จะพาไปดูกฎแก๊งนะครับผม ก็นะครับผมก็ก็เข้ามาห้องนี้นะครับผม พี่เขาก็จะบอกนะครับว่าแบบว่ากฎแก๊งต้องทำอะไรบ้างนะครับผมสามารถมาดูได้ห้องนี้นะครับ ห้องถัดไปก็จะเป็นเพลงแก๊งนะครับผม เพลงแก๊ง West Coast นั่นเองนะครับผม แล้วก็ห้องถัดไปนะครับผมจะเป็นห้องตัวอย่างของการกรอก whitelist นะครับผม ก็ทุกคนสามารถมาก๊อปตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปใส่ whitelist ของตัวเองได้เลย ห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องรอสอบ whitelist นะครับผม ก็ใครที่ต้องการรอสอบก็มารอตรงนี้นะครับผม ถ้าพี่ๆเขานัดมาก็มารอห้องนี้ก่อนนะครับผม แล้วถ้าถึงคิวเรานะครับผมพี่ๆเขาก็จะออกจากห้องสอบแล้วก็มาเรียกเราห้องนี้ให้ไปสอบนะครับ แล้วก็ห้องนี้นะผมจะเป็นห้องสอบนะครับผม ก็ถ้าใครพี่เขามาเรียกแล้วก็มาห้องนี้ครับผม ก็จะมาสอบนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เขาจะสอบนะครับผม พี่เขาก็จะถามอายุ ไอ ซี โอ ซี แล้วก็ชื่อ ไอ ซี โอ ซี นะครับผม แล้วก็เขาจะสอบถามเรื่องกฎ roleplay นะครับผม ใครที่ต้องการจะเข้าแก๊งนะครับผมก็ศึกษากฎ roleplay และกฎแก๊งเอาไว้ให้ดีนะครับ ส่วนห้องที่ทุกคนเห็นข้างล่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นห้องที่เวลาว่างๆก็จะเข้ากันนะครับผม เข้ามาคุยพูดอะไรกันสนุกๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม ก็หากใครอยากเข้าแก๊ง West Coast นะครับผม ก็สามารถเข้าลิงก์ Discord ข้างล่างนี้ได้นะครับผม แล้วผมก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
Rock, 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 bottle on the track, boy.
Yeah. W C is my gang. It's the gang. Whoa. W C โทษที่พวกกูตึงจัด W C แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบก Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอม แต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้อง W C โทษที่พวกกูตึงจัด W C แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบก Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอม แต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้องไอ้สัส แล้วถ้าพวกมึงคล่องจะสกอตพร้อมสเกิร์ตได้ทุกเบอร์เลยจะเอากับหลายกูอาร์ทนุบกวนตีนบอสของแรงที่มึงจะเจอกระจุกตัวเปิดทอนวิ่งเข้าไปใส่แม่งให้สุด คิดดีคิดดีทีมันก็คิดดีดีชิตแล้วลึกชาติได้ว่าพวกมึงตายกี่ชีวิต แค่พวกกูนั่งคิดก็เห็นภาพแค่เขาจอดอย่างมึงทำไมพวกกูต้องเห็นข่าวอะทุยทำทรงปากดีถ้ามึงอยากจบเรื่องให้มากราบตีนลูกกระดามีมึงดูพี่โทษทีที่พวกกูตึงเกินเส้นสายนี้ไม่มีทางให้มึงเดินมึงเชิญออกจากวงการแกงพวกมึงคิดแพ้ที่ทำมาตึงที่แท้ก็แพ้ลาบจำว่าจะซ่าอย่าลองของถ้ามีสมองไม่ต้องหยิบพยองแบกกลับบ้านให้หมดแกงหรือถ้ายังไม่อยากกลับบ้านนอนแอร์เป็นกี่แพ้ไปดิ นอนแอร์เป็นกี่แพ้ไปเลยดิสัตว์ อ่ะ พวกกูสู้มานานไม่มีถอยกลับอ่ะ นอนแอร์เป็นกี่แพ้ไปเลยดิสัตว์ พวกกูจะสู้ต่อจำชื่อกูไว้พวกกู W C โทษที่พวกกูตึงจัด W C แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบก Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอม แต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้อง W C โทษที่พวกกูตึงจัด W C แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบก Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอม แต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้องไอ้สัส อยาก story ติดต่อนิวส์โทนสวัสดีครับทุกคนมึงจะได้ยินจากโคโค่ควรจะเช็คตัวเองถ้ามึงโดนยกเคกับโอเด้งด่าอย่าให้แบล็คหรือว่าเพื่อนเจ็บอนาถแล้วพวกมึงจะเข็ดมันจะตามไปเก็บศพคนที่ทำเพื่อนถ้ามันอยากมีเรื่องมึงควรจะอยู่นิ่งๆไม่ต้องสิ่งมาแล้วก็ชิงกับบ้านไปหมดแล้วพวกกูจะไปตามถึงหน้าบ้านมึงทุกตัวอ๋อคนที่ไว้ใจได้ที่สุดคือโนอาในระหว่าง story พวกมึงได้ไปแค่โรงพยาบาลโดนพวกกูตามไม่งามไส้ถ้าพวกมึงข้องใจเดี๋ยวกูเปิดงานให้อ้อบอสบ๊อบกูยอมร้ายในสไตล์คนอื่นเลี้ยงเด็กด้วยใจเลยนั้นลำแข้งเพราะแกงตัวเองกูไม่จำเป็นต้องแกงพวกแกงสว่างขยะไอสัตว์จะมาจะมวยจะคุยแล้วก็มาในสัตว์พวกกูดับเบิลยูซี
ดับเบิลยูซีโทษที่พวกกูตึงจัด ดับเบิลยู ซี แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบง Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอม แต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้อง
ดับเบิลยู ซี โทษที่พวกกูตึงจัด ดับเบิลยู ซี แก๊งพวกมึงโคตรกำ Look in the gang they I'm going to the top rank กูจะไม่แบก Look in the gang บอกพวกกระจอกให้มึงออกก่อนที่พวกมึงจะได้นอนกองนอนยอมแต่ถ้าพวกมึงยังไม่พร้อมจะได้ไม่ต้องมาร้องกันนะน้อง West Coast Gangster พวกมึงไม่ต้องร้องไอ้สัตว์